มันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ของความขัดแย้งของประเทศข้างเคียงในเรื่องของดินแดน
อืม ค่ะ
มานมนานแล้ว เพราะนั้นเรากับเขมรเนี่ย ที่มีเหตุอย่างเงี้ย เป็นเรื่องธรรมดาเป็นธรรมชาติมันเกิดขึ้น
อืม
นะฮะนี่จบไปเรื่องหนึ่งนะอันที่สองนะครับการแก้ไขปัญหา เฉพาะเรากับเขมรนะฮะหรือเรากับพม่าหรือเรากับลาวต้องแก้ไขแบบพี่น้อง
อืม
เกือบจะท้องเดียวกันตามคลานกันออกมาเพราะขนบธรรมเนียมประเพณีภาษาวัฒนธรรมมันเหมือนกันหมดครับ
ค่ะ ค่ะ
ยกประเทศก็หนีไม่ได้เปลี่ยนศาสนาก็ไม่ได้เอางี้ดีกว่า
อืม
นะเพราะนั้น อย่าไปตีกัน นะ
อืม
ข้อ3นะครับ ในเมื่อมันเป็นสถานการณ์ที่ สามารถขยายตัวนะฮะ แล้วล่อแหลมอย่างเนี้ยนะฮะถึงขั้น มีคนเป็นคนตายเนี่ยนะครับหนึ่งต้องเชื่อมั่นในรัฐบาลเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นต้องเชื่อมั่นในรัฐบาลต้องเชื่อมั่นในหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องนะครับในแนวหลังคือแก่กระทรวงมหาดไทยกับคนที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ อา
กรมอุทยานกรมป่าไม้เช่นกระทรวงการต่างประเทศ
อืมๆๆค่ะ
สุดท้ายต้องเชื่อมั่นในทหารนะฮะ
ค่ะ
ว่า กองทัพเนี่ยเขาสามารถปกป้องอธิปไตยและชีวิตของประชาชนได้
อืม